สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาหาซื้อสลัดรับประทานนะคะ มาร้านเจ้าเก่าเลยนะคะ เจ้าเดิมนะคะที่ทานเป็นประจำนะคะ อยู่ที่ตลาดหนองหล่ายนะคะ บ้านหนองหล่ายหมู่ที่สี่ ตำบลเกาะคา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางนะคะ นี่ไงคะ สลัดโรนะคะ นี่กล่องละยี่สิบบาทนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ทำได้สวยนะคะ แพ็กเกจสวยทีเดียวนะคะ เจ้าของร้านทำได้น่ารับประทานนะคะ แพ็กเกจสวยนะคะ แล้วก็นี่เป็นถุงนะคะ ถุงนี้เป็นสลัดผลไม้นะคะ ถุงละยี่สิบห้าบาทนะคะ ขายดีนะคะ เหลือสองถุงเองนะคะ แช่น้ำแข็งไว้ด้วยนะคะ เพื่อผักจะได้สดตลอดนะคะ อร่อยนะคะ นี่เป็นของโปรดเลยนะคะ เป็นเมนูโปรดเลยนะคะ สลัดผลไม้นี่นะคะ จะซื้อรับประทานเป็นประจำนะคะ เพื่อนๆมาอุดหนุนกันได้นะคะ ที่ตลาดหนองหล่ายนะคะ เข้ามาก็จะเจอป้ายชื่อร้านน้องเขานะคะ สลัดโรแนทตี้นะคะ เข้ามาเที่ยวตลาดหนองหล่ายก็อย่าลืมแวะอุดหนุนนะคะ ร้านสลัดโรแนทตี้นะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ น้องเขาแช่น้ำแข็งไว้ด้วยนะคะ สลัดผลไม้เนี่ยค่ะ จะซื้อไปรับประทานเป็นประจำนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ น่าทานมากนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มาอุดหนุนกันได้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ตลาดหนองหล่ายนะคะ เชิญเลยนะคะ มาอุดหนุนนะคะ แม่ค้าก็น่ารักนะคะ พูดจาอ่อนหวานนะคะ ไพเราะนะคะ นี่ไงคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ สลัดผลไม้ถุงละยี่สิบห้าบาทค่ะ แล้วก็สลัดโรกล่องละยี่สิบบาทนะคะ นี่เจอเจ้าของร้านแล้วนะคะ ขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วนะคะ น้องเขาโชว์สลัดโรนะคะ กล่องละยี่สิบบาทนะคะ เชิญมาอุดหนุนได้นะคะนะคะ น้องเขาทำได้น่าทานนะคะ ที่ตลาดหนองหล่ายนี่คนก็เยอะนะคะ ขายดีนะคะ นี่ไงคะนะคะ สลัดโรเนตตี้อย่าลืมนะคะ แวะอุดหนุนกันได้นะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ